ละเมิดลิขสิทธิ์แหล่งใหญ่ อยู่ที่ตลาดเคมาร์เก็ตย่านพัทยาใต้จังหวัดชลบุรีนะคะ ในการเข้าไปทลายครั้งนี้สามารถยึดของกลางได้เป็นจำนวนมาก รวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาททีเดียวค่ะ ติดตามปฏิบัติการนี้กับคุณอรรถพล ดวงจินดา
เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ใช้แฉลงและคีมตัดเหล็ก พังประตูโกดังเก็บสินค้าย่านตลาดเคมาร์เก็ตเลียบถนนชายหาดพัทยาสายหนึ่งย่านพัทยาใต้ หลังสืบทราบว่าเป็นโกดังเก็บสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ร้านรวงส่วนใหญ่ปิดให้บริการเหมือนรู้ตัวล่วงหน้า เจ้าหน้าที่ใช้ความพยายามอย่างหนักที่จะเปิดประตูโกดังเข้าไป บางแห่งมีประตูลวงไว้ตบตาเจ้าหน้าที่ด้วย จากการตรวจค้นโกดังหกแห่ง มีห้องลักลอบเก็บของและจัดเป็นตู้โชว์สินค้า อยากสังเกตจากภายนอก ส่วนร้านคลิปเทเลอร์เปิดเป็นร้านตัดสูทบังหน้า และมีห้องลับไว้ให้ลูกค้าเลือกกระเป๋าและนาฬิกาลอกเลียนแบบ
ซื้อมาสามแสนกว่าบาท
ซื้อมาสามแสนกว่าบาท ถ้าขายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะได้ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็มายี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
นอกจากร้านจำหน่ายและโกดังเก็บของแล้ว ยังมีบูธขายของเล็กๆลักษณะนี้ วางขายอยู่กลาดเกลื่อน ส่วนใหญ่จำหน่ายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ดี เอส ไอ ได้รับแจ้งข้อมูลว่านานกว่า สาม ปีแล้วที่ตลาดแห่งนี้ เปิดขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ให้กับนักท่องเที่ยว ชาวอินเดีย จีนและฮ่องกง
ทางเราเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นเครื่องเป็นสินค้าที่ปลอมเครื่องหมายการค้า ก็เลยได้ กล่าวหา ดำเนินคดีกับทางเจ้าของทางประเทศเราอะนะถูกจับตามองเป็นพิเศษเรื่องการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา เราถูกจำกัดสิทธิ์ในเรื่องต่างๆ
ผลการตรวจค้นสามารถยึดสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์จำพวกกระเป๋า เข็มขัดนาฬิกาลอกเลียนแบบได้กว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท โดยผู้ค้ามีโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี ปรับไม่เกิน สี่แสน บาท อรรถพล ดวงจินดา รายงาน